ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงรู้อยู่ก่อนแล้วว่าการขับเคลื่อนมหาข่ายพลังจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกเปิดตัวมหาข่ายพลังภายในพงไพรตะวันเทพเพื่อไม่ให้ผู้ใดมาเข้ามารบกวนและขัดขวางพวกเขาได้ เฉินเซี่ยงทุกอย่างราบรื่นดีหรือไม่ ฟงเคอเอ๋อตะโกนถามจากด้านนอกมหาข่ายพลัง ทุกอย่างราบรื่นดี เฉินเซี่ยงกล่าวตอบเขานั่งอยู่ท่ามกลางพลังแสงที่รุนแรงและมันกำลังหลั่งไหลเข้าสู่โลกทะเลเทพของเขาอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบ เคอเอ๋อเจ้าคิดว่าพวกเราต้องใช้เวลานานแค่ไหน ซ่งยี่เฉินกล่าวถามไปยังฟงเคอเอ๋อเพราะว่านางเชี่ยวชาญเกี่ยวกับผนึกประทับและข่ายพลังมากใคร สักประมาณ 2-3 วันเห็นจะได้ฟงเคอเอ๋อกล่าวแต่ข้าไม่ใจเท่าไรนักแต่คิดว่าการควบแน่นมุกเพลิงตะวันเทพจะเสร็จสิ้นได้ภายในเวลาไม่กี่วัน ผ่านไป2 วันแสงเรืองจากมหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันเทพก็เริ่มเจือจางลงเรื่อยๆขณะที่โลกทะเลเทพของเฉินเซี่ยงปรากฏมุกเพลิงที่มีลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์เพียงแต่มีขนาดเล็กย่อมและกำลังล่องลอยไปรอบๆท้องฟ้าเหนือทะเลเทพ ในยามนี้วิญญาณดับสถานพิภพและมุกพลังสถานพิภพของเฉินเซี่ยงกำลังเกิดอาการสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่งทางด้านเฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ได้ว่าปฏิกิริยาดังกล่าวเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือไม่อย่างไร มุกเพลิงตะวันเทพผสมบูรณ์แล้วหลังจากนี้ข้าจะต้องไปที่แม่น้ำวิญญาณท้าพิภพงั้นสินะ เมื่อเห็นว่ามุกเพลิงตะวันเทพควบแน่นจนสมบูรณ์เขาก็ตระหนักได้ว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นการส่งร่างจิตวิญญาณไปยังแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพ ระหว่างนั้นเขารู้สึกว่ามุกเพลิงตะวันเทพมีการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเขาอย่างน่าประหลาดทำให้คิดว่าอาจเป็นผลลัพธ์ที่มาจากการสละเลือดสู่มหาข่ายพลัง เกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความประหลาดใจเพราะจู่ๆมุกเพลิงตะวันเทพได้พุ่งทะยานเหนือท้องฟ้าโลกทะเลเทพอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่ามุกเพลิงตะวันเทพรู้วิธีไปยังแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพเสียอย่างนั้นดูเหมือนมันมีสัญชาตญาณในการค้นหาวิญญาณเพลิงสถานพิภพด้วยตัวมันเอง ปัจจุบันแสงสว่างจากมหาข่ายพลังได้เลือนรางเต็มทีแล้วแม้จะดูริบหรี่ทว่าการขับเคลื่อนยังคงดำเนินต่อไปเนื่องจากผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ายังคงประตูแสงอยู่ สุดยอด มุกเพลิงตะวันเทพสามารถค้นหาวิญญาณเพลิงสถานพิภพได้ด้วยตัวมันเองข้าไม่จำเป็นต้องควบคุมเลยด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยความตื่นเต้นปัจจุบันร่างจิตวิญญาณของเขากำลังทะยานติดตามมุกเพลิงตะวันเทพไปเรื่อยๆเพียงไม่นานเขาก็มาถึงแม่น้ำวิญญาณชั้นที่3เมื่อมาถึงแม่น้ำวิญญาณชั้นที่3มุกเพลิงตะวันเทพก็ได้ทะยานเข้าหาดวงแสงและทำการหลอมรวมในฉับพลัน แน่นอนว่าดวงแสงนั้นก็คือวิญญาณสถานพิภพต้องทราบด้วยว่าวิญญาณสถานพิภพในแม่น้ำวิญญาณชั้นที่3สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วแต่ทว่ามุกเพลิงตะวันเทพสามารถเข้าถึงมันได้อย่างง่ายดายสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ามุกเพลิงตะวันเทพมีความรวดเร็วมากเพียงใด และแล้วโลกทะเลเทพของเฉินเซี่ยงก็ปรากฏแสงสว่างสาดส่องไปทั่วพื้นที่หลังจากมุกเพลิงตะวันเทพเสร็จสิ้นการหลอมรวมกับวิญญาณสถานพิภพมันก็เข้าผสานกับเฉินเซี่ยงในทันที กระบวนการผสานใช้เวลาเพียงครึ่งวันจึงแล้วเสร็จขณะที่เฉินเซี่ยงไม่ได้ผลกระทบที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใดกล่าวได้ว่ากระบวนการทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่นชนิดที่เขาคาดไม่ถึงเสียด้วยซ้ำผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเกิดการสูญสลายแล้วฟงเคอเอ๋ออุทานอย่างประหลาดใจผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ามีความกล้าแกร่งยิ่งแต่ตอนนี้มันกลายเป็นธุลีฝุ่นเสียอย่างนั้น ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้ทะยานออกจากใจกลางมหาข่ายพลังก่อนจะพยักหน้าให้ทุกๆคนเป็นอันรู้กันว่าเขาทำสำเร็จแล้ว เจ้าแสดงพลังเพลิงให้พวกเราดูก่อนจะได้รู้ว่ามีการส่งเสริมเช่นไรบ้าง ซ่งยี่เฉินกล่าวขึ้นแม้ไม่เคยได้พบเห็นพลังเพลิงระดับสูงมากมาก่อนแต่เขาก็คิดว่าตนเองสามารถแยกแยะความรุนแรงของพลังเพลิงได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงแผ่ฝ่ามือครั้นจึงปะทุพลังเพลิงขึ้นทันทีพลังเพลิงที่ปรากฏมีแสงเจิดจ้าและความร้อนแรงมากทำให้ทุกคนไม่สามารถจ้องมองมันได้นานนัก นี่หรืออัคคีเทพสถานตะวัน ช่างรุนแรงยิ่งนักฟงเคอเอ๋ออุทานขึ้นยามนี้ร่างกายของนางเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อทางด้านซ่งยี่เฉินก็เป็นเช่นเดียวกันเพราะพลังเพลิงที่ปรากฏมีความร้อนรุนแรงยิ่งหากไม่ใช้อำนาจพลังสถานพิภพห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ทั้งเขาและนางย่อมไม่อาจยืนอยู่ใกล้ได้เช่นนี้ เฉินเซี่ยงระงับพลังเพลิงยามนี้เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งเนื่องจากอัคคีเทพสถานตะวันทำให้ความแข็งแกร่งของเขาทบทวีมากยิ่งขึ้น ในไม่ช้าข้าจะสามารถสกัดกลั่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าขึ้นมาได้เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มยินดี ช่วงที่ผ่านมาคู่แฝดเหมยจิงรวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าได้กว่า 3,000 ก้อน ดังนั้นพวกนางจึงส่งมอบให้เฉินเซี่ยงทันที หลังจากได้รับผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเฉินเซี่ยงก็ได้นำพาฟงเคอเอ๋อไปหาสถานที่เงียบสงบแล้วจึงจัดตั้งเขตแดนพลังการเวลา เขตแดนพลังการเวลา3ระดับ เฉินเซี่ยงจัดตั้งเขตแดนพลังการเวลา3ระดับทำให้เขามีช่วงเวลา75ปีต่อ1วันทางด้านนอก แม้เขามั่นใจว่าอัคคีเทพสถานตะวันจะช่วยให้สกัดกลั่นผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าได้สำเร็จแต่ถึงกระนั้นการกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋ายังคงไม่ใช่เรื่องง่ายและเขาคาดว่ามันอาจต้องใช้เวลายาวนาน แม้ข้าจะสามารถหลอมละลายมันได้แล้วแต่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นกว่าเขาจะสกัดกลั่นผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจนหลอมละลายได้ก็ใช้เวลาถึง1เดือนเต็ม เมื่อการทดลองเป็นผลสำเร็จเขาก็วางผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจำนวน 1,000 ก้อนเข้าสู่เตาเทพสวรรค์รังสรรค์ครั้นจึงปะทุพลังอัคคีเทพสถานตะวันในระดับรุนแรงที่สุดเพื่อเริ่มการสกัดกลั่น แม้อัคคีเทพสถานตะวันมีความรุนแรงมากแต่การขับเคลื่อนไม่ได้ใช้พลังงานมากมายนักเทียบกับการปลดปล่อยอัคคีเทพท้าพิภพแล้วมันก็ใช้พลังงานมากกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หากต้องสูญเสียพลังงานไปเป็นปริมาณมากเขาจะกินเม็ดยาพบคลั่งเพื่อฟื้นฟูทันทีแน่นอนว่าเจียงซือลี่ควบแน่นเม็ดยาพบคลั่งไว้อย่างเหลือเฟือ เจ้าคิดว่าผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋ากว่า 1,000 ก้อนจะต้องใช้เวลาสกัดกลั่นนานเท่าไหร่ ฟงเคอเอ๋อกล่าวถาม ข้าไม่รู้เหมือนกัน เฉินเซี่ยงส่ายหัวปัจจุบันข้าจัดตั้งเขตแดนพลังการเวลา3ระดับ ฉะนั้นต่อให้มันใช้เวลานานมากแต่พวกเราไม่จำเป็นต้องกังวล เฉินเซี่ยงทำการสกัดกลั่นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 20 ปีจึงเสร็จสิ้นการหลอมละลายผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า 1,000 ก้อนแม้เขาจะเตรียมใจไว้ก่อนแล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยาวนานได้ขนาดนี้ ต่อไปจะเป็นการผสานหลอมรวมก้อนกลุ่มพลังงาน เฉินเซี่ยงกล่าวไปยังฟงเคอเอ๋อขั้นตอนต่อไปข้าต้องขอแรงเจ้า ครั้งนี้พวกเขาจะต้องผสานหลอมรวมก้อนกลุ่มพลังในลักษณะผลึกแข็งที่มีขนาดใหญ่มาก ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่รู้เลยว่าฟงเคอเอ๋อจะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามฟงเคอเอ๋อนางนี้ไม่เคยทำให้เขาต้องผิดหวังเลยจริงๆเพราะว่านางสามารถหลอมรวมได้อย่างผ่อนคลายมิหนำซ้ำกระบวนการยังเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งนัก เห็นชัดว่าการสกัดกลั่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ายากเย็นกว่าที่คิดหากพวกเราควบแน่นก้อนกลุ่มพลังในตอนนี้มันจะยังไม่กลายสภาพเป็นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าฟงเคอเอ๋อกล่าวดูเหมือนเจ้าจะต้องใช้หลักการแตกสาขาสร้างก้อนกลุ่มพลังขึ้นมาอีก9ก้อนกลุ่ม เฉินเซี่ยงพยักหน้าแล้วจึงดำเนินขั้นตอนหลักการแตกสาขาทันที เขาใช้เวลาหลายปีในการสร้าง9ก้อนกลุ่มพลังขึ้นมาก่อนจะปะทุพลังเพลิงเข้าเผาผลาญเพื่อทำให้ก้อนกลุ่มพลังทั้งหมดอ่อนตัวในขั้นตอนการผสานหลอมรวม ขั้นตอนนี้ใช้เวลายาวนานมากกว่าจะเสร็จสิ้นก็ปาเข้าไปเกือบ30 ปี หลังจากฟงเคอเอ๋อผสานหลอมรวมก้อนกลุ่มพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน นางกับเฉินเซี่ยงก็ประสานพลังกันควบแน่นก้อนกลุ่มพลังให้อยู่ในลักษณะผลึกแข็งรูปทรงสี่เหลี่ยมแน่นอนว่ามันเป็นรูปทรงที่พอดีกับช่องติดตั้งบนแท่นบูชาตะวันเทพโบราณ ในที่สุดพวกเราก็ประสบความสำเร็จ เฉินเซี่ยงโพล่งออกมาพลางเช็ดเหงื่อหลังจากนั้นเขาได้นำผลึกแสงอันร้อนแรงออกมาตรวจสอบพับภาษีเป็นการสกัดกลั่นที่ทรหดชะมัดญาติพวกเราใช้เวลากว่า70 ปี พูดไปใครจะเชื่อว่าพวกเราใช้เวลา70 ปีเพื่อสกัดกลั่นผลึกเล็กๆก้อนนี้ ฟงเคอเอ๋อกล่าวด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่าย ใช่แต่ถึงกระนั้นพวกเราจะต้องสกัดกลั่นมันเพิ่มเติมให้ครบและหลังจากนั้นข้าจะหาโอกาสปรับแต่งดาบเทพเก้าชั้นฟ้าด้วยผลึกกระจักพรรดิหมื่นเต๋าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแม้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ามีการปะทุแสงและคลื่นความร้อนออกมาทว่าผิวสัมผัสของมันกลับมีความเย็นอย่างน่าประหลาด ขอข้าตรวจสอบมันบ้างฟงเคอเอ๋อกล่าวก่อนจะรับผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ามาตรวจสอบช่างงดงามยิ่งนักมันดูเหมือนดวงอาทิตย์รูปทรงสี่เหลี่ยมยังไงอย่างนั้น อย่างไรแล้วพวกเรามาสกัดกลั่นมันอีก8ก้อน เฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋า8ก้อนย่อมหมายความว่าพวกเขาจะต้องลงมือสกัดกลั่นเป็นเวลาหลายร้อยปี หลังจากเฉินเซี่ยงกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าก้อนแรกได้สำเร็จเขาก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเพราะมันคือก้าวแรกแห่งความสำเร็จและตราบใดที่เขากลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าจนครบทั้งหมด9ก้อนแท่นบูชาตะวันเทพโบราณจะสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ยามนี้เขาคิดว่าหากแผนการทุกอย่างราบรื่นเขาจะหาทางกลับไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าเพิ่มเพื่อให้เฉินช่ายช่วยกลั่นสร้างอาวุธและอุปกรณ์เทพที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงลงมือกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิต่อไปเรื่อยๆภายใต้เขตแดนพลังการเวลา3ระดับเขาจะมีช่วงเวลาเพิ่มขึ้นกว่า75ปีขณะที่ด้านนอกผ่านไปเพียง1วันเท่านั้น คู่แฝดเหมยจิงได้รับหนูกลืนสวรรค์ช่วยในการรวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋า ดังนั้นเฉินเซี่ยงจะมีผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าเพียงพอต่อการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋า ซ่งยี่เฉินจะคอยคุ้มกันและให้การช่วยเหลือคู่แฝดเหมยจิงในการรวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าทำให้เฉินเซี่ยงไม่กังวลในเรื่องความปลอดภัยของพวกนาง ผ่านไปหลายวันซ่งยี่เฉินก็กังวลขึ้นมาไม่ได้เนื่องจากเฉินเซี่ยงยังไม่ได้ออกมาจากเขตแดนพลังการเวลาจึงทำให้เขากังวลว่าเฉินเซี่ยงอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในการกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋า หากเป็นเช่นนั้นจริงๆแท่นบูชาตะวันเทพโบราณจะไม่ได้รับการฟื้นฟูและมีความเป็นไปได้ว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลอาจจะตั้งกองกำลังบุกเข้ามาที่เขตแดนผนึกประทับ ขณะที่ซ่งยี่เฉินครุ่นคิดถึงประเด็นดังกล่าวอยู่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น เสียงนั้นระบุได้ว่าใครบางคนได้รับความเจ็บปวดและมันดังไม่ไกลจากพงไพรตะวันเทพเมื่อตระหนักเช่นนั้นซ่งยี่เฉินจึงกล่าวกับคู่แฝดเหมยจริงว่าข้าจะไปตรวจสอบพวกเจ้าหาที่ซ่อนตัวกันก่อนไม่ต้องกังวลสิ่งใดทั้งสิ้นหากมีอันตรายข้าจะรีบกลับมาทันที กล่าวจบซ่งยี่เฉินออกไปด้านนอกพงไพรตะวันเทพครั้นจึงแลเห็นกลุ่มคนในระยะห่างไกล ตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาล ซ่งยี่เฉินอุทานเบาๆพวกมันมาที่นี่เป็นกลุ่มใหญ่เป้าหมายของพวกมันคืออะไรกันแน่ หรือว่าพวกมันต้องการบุกทะลวงม่านพลัง ก่อนหน้านี้ซ่งยี่เฉินคาดเดาว่าพวกมันจำเป็นต้องใช้เวลาในการเดินทางมาที่นี่ไม่ต่ำกว่า1เดือนแต่กลายเป็นว่าพวกมันมาได้เร็วกว่าที่เขาคิดเอาไว้เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็คาดเดาว่าพวกมันอาจจะใช้ข่ายพลังเคลื่อนย้ายเข้ามาที่นี่ หากพวกมันต้องการบุกทะลวงม่านพลังก็จำเป็นต้องใช้เวลานานจึงจะบุกฝ่ามาถึงพงไพรตะวันเทพอืมไม่รู้เลยว่าพวกมันส่งคนไปที่แท่นบูชาตะวันเทพโบราณแล้วหรือยัง ซ่งยี่เฉินพึมพำเบาๆยามนี้เขากังวลว่าความแข็งแกร่งของตนเองจะไม่เพียงพอต่อการเผชิญหน้ากับพวกมัน เพื่อตรวจสอบความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามซ่งยี่เฉินจึงเคลื่อนที่ออกไปใกล้ๆกับม่านพลังและด้วยม่านพลังที่มีทั้งหมด9ชั้นย่อมทำให้ตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลบุกทะลวงไม่ได้ง่ายๆกว่าที่พวกมันจะเข้าถึงพงไพรตะวันเทพก็จำเป็นต้องใช้เวลานานมากเพราะจะต้องหยุดพักเพื่อฟื้นฟูพลังหลายครั้ง สำหรับเสียงร้องโหยหวนเมื่อครู่ก่อนเป็นชายชราตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลที่ถูกอำนาจพลังแห่งม่านพลังบดขยี้จนบาดเจ็บสาหัส การแต่งกายด้วยชุดแบบนี้ อย่าบอกนะว่ามันคือจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาล ซ่งยี่เฉินสูดหายใจลึกบ้าจริงมันมาที่นี่ด้วยตัวเองเสียอย่างนั้น หากจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลมาที่นี่ด้วยตัวเองย่อมหมายความว่ามันค้นพบปรากฏการณ์ที่เกิดจากมหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันเทพแต่มันอาจไม่รับรู้เกี่ยวกับแท่นบูชาตะวันเทพโบราณและพระราชวังใต้พิภพ ซ่งยี่เฉินพบว่าบุคคลที่มีสถานะสูงส่งมีเพียงจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลเพียงคนเดียวขณะที่ผู้ติดตามไม่ได้มีมากมายเท่าที่ควร ดูเหมือนราชสกุลตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลจะแบ่งเป็นหลายฝ่ายและจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลอาจไม่ได้ควบคุมกองกำลังทั้งหมดซ่งยี่เฉินตั้งข้อสันนิษฐาน รอบนอกข่ายพลังตะวันเทพจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลลอยตัวกลางอากาศมันจ้องมองไปยังพงไพรตะวันเทพก่อนจะขมวดคิ้วกล่าวว่าชัดเจนว่ามหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันเทพเปิดตัวจากด้านในไม่ว่าอย่างไรพวกเราจะต้องเข้าไปตรวจสอบให้ได้ ใครกันที่ควบแน่นมุกเพลิงตะวันเทพ ผู้ที่ผสานมุกเพลิงตะวันเทพได้สำเร็จจะมีพลังเพลิงที่กล้าแกร่งเพียงพอต่อการหลอมละลายผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าแต่ไอ้พวกมนุษย์ถ้ำไม่ได้อย่างถึงวิธีกลั่นสร้างหรือจะเป็นได้ว่าพวกมันมีการฝึกฝนวิธีกลั่นสร้าง จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลพึมพำอย่างสงสัย องค์จักรพรรดิมนุษย์ถ้ำกลายเป็นอสูรสวรรค์โบราณไม่ใช่หรือ หรือว่าพวกมันสามารถกลับคืนร่างมนุษย์ได้ ชายชรากล่าวถาม แน่นอนว่าพวกมันสามารถกลับคืนร่างมนุษย์ได้อันที่จริงมันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆหากพวกมันจับจุดสำคัญได้พวกมันจะสามารถกลับคืนได้อย่างรวดเร็วจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลกล่าวการตรวจสอบของเจ้าได้เรื่องอย่างไรบ้าง ตอนนี้ราชันจันทราเทพและคนของมันกำลังทำสิ่งใดอยู่ ข้ายังไม่ได้ข่าวการเคลื่อนไหวของพวกมัน พวกเราใช้ข่ายพลังเคลื่อนย้ายเข้าถึงที่นี่ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราจึงล่วงหน้าพวกมันมาแล้วชายชรากล่าว ถ้าเช่นนั้นพวกเราจะยังไม่บุกฝ่าม่านพลัง การบุกฝ่าม่านพลังจะทำให้กองกำลังของพวกเราอ่อนแอลงพวกเรารอให้กลุ่มราชันจันทราเทพมาถึงที่นี่แล้วจึงลอบติดตามเพื่อดูว่าพวกมันกำลังทำอะไรกันแน่กล่าวจบจักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลจึงผายมือเป็นสัญญาณครั้นจึงถอนกำลังออกจากรอบนอกม่านพลัง ตัดกลับมาที่ด้านในพงไพรตะวันเทพยามนี้เฉินเซี่ยงยังคงอยู่ในเขตแดนพลังการเวลา3ระดับทำให้คนอื่นๆมองเห็นเขาเป็นเพียงเงารางจึงไม่รู้ว่าเขากำลังทำสิ่งใดอยู่ เขาอยู่ภายใต้เขตแดนพลังการเวลามา7วันแล้วนั่นหมายความว่าเขาใช้ช่วงเวลาไปนานกว่า500ปี ก่อนหน้านี้เขาเคยออกมารับผลึกศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าจากคู่แฝดเหมยจริงแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ซ่งยี่เฉินออกไปตรวจสอบสถานการณ์ด้านนอกพงไพรตะวันเทพ เมื่อซ่งยี่เฉินย้อนกลับมาและเห็นว่าเฉินเซี่ยงยังคงอยู่ในเขตแดนพลังการเวลาเขาก็ทำได้เพียงถอนหายใจพลางหันมองไปรอบๆบริเวณด้วยความรู้สึกหนักใจ แต่แล้วจู่ๆเสียงของเฉินเซี่ยงก็ดังขึ้นว่าพี่ชายซ่ง ได้ยินดังนั้นเขาจึงหันขวับกลับมาก่อนจะพบใบหน้าอันหล่อเหลาพร้อมด้วยรอยยิ้มเบิกบาน ดูเหมือนท่านกำลังกังวลอยู่มีเรื่องอะไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้ารบกวนสมาธิเจ้าอย่างนั้นหรือ โอ้ต้องขออภัยด้วย ซ่งยี่เฉินกล่าวด้วยสีหน้าอักอ่วนหลังจากเจ้าลงมือสกัดกลั่นข้าก็ไม่ได้พูดคุยกับเจ้าเลยข้าเกรงว่าเจ้าอาจได้รับผลกระทบที่เป็นอันตรายจากการสกัดกลั่นผลึกศักดิ์สิทธิ์เต๋าด้วยอัคคีเทพสถานตะวัน การสกัดกลั่นของข้าไม่ได้มีอันตรายแต่มันทำให้ข้าเบื่อหน่ายเฉินเซี่ยงส่ายหัวพลางหัวเราะท่านมีเรื่องเร่งด่วนอย่างนั้นหรือ ใช่จักรพรรดิสวรรค์บรรพกาลมาที่นี่ด้วยตัวเองไม่รู้ว่าพวกมันมาที่นี่ด้วยเป้าหมายใดพวกมันพยายามบุกฝ่าม่านพลังเข้ามาแต่ท้ายที่สุดพวกมันก็ถอนกำลังออกไปอย่างไรก็ตามข้าคิดว่าพวกมันจะยังอยู่ในเขตแดนผนึกประทับซ่งยี่เฉินกล่าวพวกมันมาที่นี่นานๆครั้งแน่นอนว่าจะไม่กลับออกไปง่ายๆเฉินเซี่ยงนึกตรองแล้วจึงกล่าวหรือเป็นเพราะพวกมันเห็นปรากฏการณ์จากมหาข่ายพลังมุกเพลิงตะวันเทพ มีความเป็นไปได้แต่ข้ากังวลว่าพวกมันจะค้นหาแท่นบูชาตะวันเทพโบราณซ่งยี่เฉินกล่าวพลางถอนหายใจหากไม่มีผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าพวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้จริงสิความคืบหน้าของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เขาอยากรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีความคืบหน้ามากน้อยเพียงใดหากมันเป็นไปอย่างช้าเฉื่อยเขาจะช่วยหาวิธีการที่เร่งความเร็วได้มากขึ้น เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นท่านลองเดาดูก่อน อย่าบอกนะว่าเจ้ากลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้แล้ว ซ่งยี่เฉินเผยสีหน้าตื่นเต้นแน่นอนว่าเจ้าต้องทำสำเร็จ เฉินเซี่ยงพยักหน้าใช่ตอนนี้ข้ากลั่นสวรรค์ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้สำเร็จแล้วดีมากจริงสิแล้วเจ้าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนจึงจะกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้ครบทั้งหมด ซ่งยี่เฉินกล่าวถาม ฮ่าฮ่าข้ากลั่นสร้างมันครบทั้งหมดแล้ว เฉินเซี่ยงหัวเราะและเมื่อเขานำผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าทั้งหมด9ก้อนออกมาแสดงมันก็ปรากฏแสงสว่างอันเจิดจ้า ซ่งยี่เฉินถึงกับตกตะลึงเมื่อได้เห็นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าในขณะเดียวกันดวงตาของเขาก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนจากพลังแสงอันร้อนแรงและแม้ว่าเขาจะใช้มือบังแสงนั้นแล้วแต่อาการแสบตายังไม่บรรเทาจึงจำเป็นต้องหลับตาลง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ